ยี่สิบสี่เว้นโลภะเป็น โลภะเจตสิกเป็นสมุทยสัจถามว่าคราวนี้อกุศลเจ็ดทำไมเจยี่สิบห้า ทำไมเจยี่สิบห้า
ทิฏฐิ ทิฏฐิ
ทิฏฐิวิปสี่มีเจเท่าไหร่ ทิฏฐิวิปสี่ มีเจ ยี่สิบเอ็ด แล้วมีอะไรงอกมาอีกหนึ่งจึงทำให้เป็นยี่
อุท
อ่ะยี่สิบเอ็ดแล้วแล้วทำไมมันเป็นยี่สิบห้าได้ อ่ะอันนี้ยี่สิบเอ็ดบวกโทจตุกะอีกสี่ ส่วนตัวนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นไหมไม่มีอันนี้อุทธัจจะมันกระจายอยู่ในนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นยี่สิบเอ็ดบวกโทจตุกะสี่ อกุศลจิตเจ็ดก็เลยเจแค่ยี่สิบห้า นะเจแค่ยี่สิบห้า แต่ตรงปฐมบทเป็นไงอกุศลสิบเอ็ดเจยี่สิบเจ็ด ถามว่าจบปฐมบทจบทุติยบทมีอะไรหมดเกลี้ยง อกุศลหมดเกลี้ยงเพราะปฐมบททุติยบทพูดถึงเรื่องประหาร เวลาประหารประหารอกุ ประหารอกุศลดังนั้นตติยบท บาลีคือเนวทัสเนนะนะภาวนายะปหาตัพพาธัมมาเนวทัสเนนะแปลว่าอะไร
ไม่
ก็คือปฏิเสธว่าไม่ อ่าตติยบทเป็นการปฏิเสธว่าไม่ได้ประหารโดยปฐมบท ส่วนณภาวนายะปหาตพาธรรมาคือไม่ได้ประหารโดย ไม่ได้ประหารโดยทุติยบท จริงๆก็แยกเป็นเนวทัสเนนะปหาตัพพาธัมมากับณภาวนายะปหาตัพพาธัมมานั่นเองเป็นการบอกว่า ไม่เกี่ยวกับการประหารโดยโสดาปัตติมรรคและไม่เกี่ยวกับการประหารโดยมรรคที่เหลืออ่า เพราะนั้นองค์ธรรมก็เลยคือที่เหลือจากอกุศลทั้งหมดองค์ธรรมได้แก่ ง่ายไหมเอาอากุออกแค่นั้นเองเอาอากุออกแค่นั้นเองเพราะนั้นถ้าเจอบาลีตัวนี้ดูยาวๆดูยุ่งยาก กลัวไหมเนี่ยไม่กลัวนะถามองค์ธรรมตอบได้เนาะตัดอากุออกแค่นั้นเองธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วได้ขันธ์ห้าอายตนะสิบส องธาตุสิบแปดสัจจะสามขันธ์ห้าคือรูปยี่สิบแปดเป็นรูปขันธ์ในเจตสิกสามสิบแปดนั้นเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์เจตสิกที่เหลือสามสิบหกเป็นสังขารขันธ์กุศลจิตยี่สิบเอ็ดวิปากจิตสามสิบหกกิริยาจิตยี่สิบเป็นวิญญาณขันธ์นิพพานเป็นขันธวิมุตติได้ห้าดาวห้าดาวนะห้าดาว อายตนะสิบสองคือในรูปยี่สิบแปดนั้นโอลาลิกรูปสิบสองเป็นโอลาลิกายตนะสิบกุศลจิตยี่สิบเอ็ด แล้วอะไรอีกวิปากจิตสามสิบหกกิริยาจิตยี่สิบเป็นมนายตนะเจตสิกสามสิบแปดสุขุมรูปสิบหกนิพพานเป็นธรรมายตนะธาตุสิบแปดคือในรูปยี่สิบแปดนั้นโอลาลิกรูปสิบสองเป็น ในวิปากจิตสามสิบหกกิริยาจิตยี่สิบนั้นทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ สัมปติชนะจิตสองปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งเป็น กุศลจิตยี่สิบเอ็ดยังไม่ถูกกระทบกระเทือนเลยส่วนวิบากถูกแบ่งไปแล้วเลยต้องบรรยายว่าวิปากจิตที่เหลือ ยี่สิบสี่กิริยาจิตถูกแบ่งไปแล้วจึงต้องใช้คำว่าที่เหลือสิบเก้าเป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกสามสิบแปดสุขุมรูปสิบหกนิพพานเป็นธรรมธาตุสัจจะได้ สามดาวคือ โลกียกุศลจิตสิบเจ็ดโลกียวิปากจิตสามสองกิริยาจิตยี่สิบ
เจตสิกสามสิบแปด รูปยี่สิบแปด
เป็น
สัจจะ นิพพาน
นิพพานเป็นนิโรธสัจองค์มรรค
ในใน
เป็นมรรคสัจ มรรคจิตุปาทที่เหลือ ก่อนจะทำสัจจะต้องทำยังไงนะ แบ่งโลกีโลกุตทำให้มีอะไรถูกแบ่งออกไป อยู่ในข้อหนึ่งไม่ได้สัจจะข้อหนึ่งอยู่ไม่ได้ มรรคสี่กับผลสี่ทำให้กุ ศลยี่สิบเอ็ดก็เลยเหลือโลกียะกุศลจิตสิบเจ็ดนะแล้วเหลืออะไรอีกโลกียะวิปากจิตสามสิบสองนะ กิริยาจิตยี่สิบถามว่า เจ สามแปดเนี่ย เพราะใคร ในสัจจะข้อหนึ่งได้ เจ สามแปดเพราะใคร เพราะมีกุศลถ้าองค์ธรรมในสัจจะข้อหนึ่งไม่มีกุศลรวมอยู่ในข้อหนึ่ง เจ จะเป็นเท่าไหร่ สามห้า สามห้าโอเค ทีนี้มองทั้งกระดานปฐมบททุติยบทตติยบทใช้ปรมัตถธรรมสี่หมดเกลี้ยงไหม หมดเกลี้ยงเลยเพราะนั้นติกานี้มีวิมุตติไหม ไม่มีติกานี้จึงชื่อว่าอาทิ เพราะ
คำว่าทัศนะ ที่ตั้งอยู่ในบทแรกเป็นหลักตั้งชื่อ
และชื่อว่า อะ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 และชื่อว่า นิปปเทสติกะเพราะแสดงปรมัตถธรรมทั้งหมดโดยไม่มีเหลือถ้าไม่มีติกาวิมุตติคือนิปปเทสติกะถ้ามีติกาวิมุตติคือสัพพเทสติกะ อ่า นะก็ จบทัศนติกะยังไม่จบดียังมีมีมีบางหัวข้อพูดอีกเดี๋ยวคราวหน้าพูดต่อแล้วก็ทัศนเหตุติกะด้วย นะคะ ใช่ไหมคะ อ่าเล่นดอกบัวอ๋อ โอเค ต้องไปฝึกทำเองนะอย่าไปเปิด ดูมากเปิดได้เปิดเช็คคำตอบเฉยๆแต่ว่าต้องฝึกทำให้เป็นนะเราต้องจำลองสถานการณ์ในการสอบเสมอนะเพราะในการสอบเราไม่มีหนังสือให้ดู ไหนวันนี้มีใครจะท่องอารัมภกถาแสดงเหตุแห่งการปรากฏขึ้นของพระอภิธรรม มีอยู่สามตัว มีไหม มีใครท่องไหมคะ อ่า อ่ามีแล้วอ่ะคุณพี่ชื่ออะไรนะ สุจิตรา
สุนิตรา
สุสุจำจำไม่ได้สักที สุจิตตา
มอมาที่ทำเล็กอะค่ะ
สุ ค่ะ อ่ะอ่ะโอเคอ้าวดูเพื่อนเชียร์เพื่อนนะเชียร์เพื่อน
ปาริฉัตกะมูลัง ปัณฑุกัมพลนามเก ศิลาสเน สันนิสินโน อาทิจโจ วะ ยุคันธเร จักกวาลสหัสเสหิ ทัสหาธัมมะสัพพโส สันนิสินเนนะ เทวานัง คะเนนะ ปะริวาริโต มาตลัง ปะมุขขัง กัตวา ตัสสา ปัญญายะ เตชะสา อภิธัมมตถามัคคัง เทวานัง สัมปวัตตยิ พระพุทธเจ้า ประทับนั่งบนศิลาอาสน์ ซึ่งสำเร็จด้วยแก้วมณี ชื่อปัณฑุกัมพล ที่ประดิษฐานอยู่ใต้ร่มไม้ทองหลาง ทรงพระสิริโสภา ประดุจหนึ่งว่าพระอาทิตย์บนยอดเขายุคันธร เทวดาทั้งหลายที่มาจากหมื่นจักรวาล ได้พากันมาประชุมเข้าห้อมล้อมพระพุทธองค์อยู่โดยรอบ พระพุทธองค์ทรงกระทำสันตุสิทธิเทวบุตร ซึ่งเคยเป็นพุทธมารดาให้เป็นประมุขในบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายเหล่านั้น แล้วทรงแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แก่เทพยดาและพรหมเหล่านั้น ติดต่อกันตลอดพรรษากาล ด้วยเดชะแห่งพระสัพพัญญุตญาณ
สาธุอ่า อะไรนะคะ ได้มีกลับบ้านเอาเอาตัวไหนอ่า โอเคมีใครอีกไหมคะมีใครอีกไหมคะ อ่ามีผู้กล้าอีกอ่าโอเค
ปริฉัตตกะปูรัมหิ ปัณฑุกัมพละนามเก ศิลาสเนสันนิสินโน อาทิจโจวายุคันทะเล จักวาลสหัสเสหิ ทัสหาธัมมสัพพโส สันนิสินเนนะเทวานัง คะเนนะปริวาริโต มาตรังปมุขขังกัตวา ตัสสาปัญญายเตชะสา อภิธัมมัฏฐามัคคัง เทวานังสัมปวัตตยิ พระพุทธเจ้าประทับนั่งบนศิลาอาสน์ ซึ่งสำเร็จด้วยแก้วมณี ชื่อปัณฑุกัมพล ที่ประดิษฐานอยู่ใต้ร่มไม้ทองหลาง ทรงพระสิริโสภา ประดุจหนึ่งว่าพระอาทิตย์บนยอดเขายุคันธร เทวดาทั้งหลายที่มาจากหมื่นจักรวาล ได้พากันมาเข้าประชุมห้อมล้อมพระพุทธองค์อยู่โดยรอบ พระพุทธองค์ทรงแสดง พระพุทธองค์ทรงกระทำสันตุสิทธิเทวบุตร ที่เคยเป็นซึ่งเคยเป็นพุทธมารดา
ซึ่ง
ให้เป็นประมุขในบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายเหล่านั้น แล้วทรงแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ แก่เทวดาและพรหมเหล่านั้น ตลอดติดต่อกันตลอดพรรษากาล ด้วยเดชะแห่งพระสัพพัญญุตญาณ
สาธุเราซ้อมไว้เวลาเราสอบสัมภาษณ์เราจะได้ไม่ตื่นเต้น อ่าเวลาเนี่ยนี่ไงนะรู้หรอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้อยาก ได้หรอกใช่ไหม อ่า โอเค อ่า มีอีกไหมแม่หวีเอาไหมอ่าแม่หวี เวลาเราสอบสัมภาษณ์นะ เวลาเราสอบสัมภาษณ์นะมีเพื่อนกวนเสียงเต็มไปหมดเลย เพราะนั้นเราซ้อมไว้
ปริสัตตะ ปริสัตตะ มูลัง ปัญจ ปัญจุกัมกัมพระ นามะเก ศิลาสิเน ศิลาสิเน สันนิสัน สันนิสันนิสิโน อาทิตโยวะยุคันทเร จักวาลสหัสเสสิ ทัสหา ทัสหาธรรมะ สัมสัมสัมปโส สันนิสิ สันนิสิเนนะเทวานังคเนนะ ปริวาริโต มาตลังมุขขังกัตตวาตัสสาปัญญายะเตชะสาอภิธรรมัคคะกัตตวา เท
อภิธรรม
วานังตัสสา
เตชะสาอภิธรรม
ปัญญายะสัปัญญายะ เตชะสา อภิธรรมัคขามัคคังเทวานังสัมปวัตติพระพุทธเจ้าเสด็จ ประทับอยู่บนศิลาอาสน์ซึ่งสำเร็จด้วยแก้วมณีชื่อว่าบัณฑุกัมพล ที่ประที่ประทับอยู่ใต้ร่มไม้ทองหลางทรงพระสิริโสภา ประดุจพระอาทิตย์บนยอดเขายุคันธร เทวดาทั้งหลายที่มาจากหมื่นจักรวาลได้มาประชุมเฝ้าห้อมล้อมพระพุทธองค์อยู่โดยรอบพระพุทธองค์ทรงตรัสธรรมสัมตุสีเทวบุตรซึ่งเคยเป็นพระพุทธมารดา ให้แก่ให้ให้เป็นประมุข ในบรรดาเทพดาและเทวดาทั้งหลายเหล่านั้น แล้วทรงแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ให้ แก่เทวดาและเทวดาเหล่านั้น ติดต่อกันตลอดพรรษากาล ด้วยเดชะแห่งพระสัมพุทธญาณ
สาธุ โอ้โห สุดยอด จะบอกว่าเทอมที่แล้วก็ออกสัมภาษณ์ไปแล้ว ต้องไปฝึกเขียนด้วยนะ เผื่อเขาออกเป็นข้อเขียน เพราะว่าบางที เราจะเขียนไม่ออก เราจะเขียนไม่ออก อ้าว ก่อนกลับบ้านพร้อมกัน พร้อมกัน กุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ชีวิต เป็นแต่สภาวะ นิสัตตนิชีวสภาวะ ซึ่งมีลักษณะไม่มีโทษ ให้ผลเป็นความสุขมีอยู่ สังวิชันติ องค์ธรรมได้แก่กุศลจิต ยี่สิบเอ็ด เจตสิก สามสิบแปด อกุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ชีวิต เป็นแต่สภาวะ นิสัตตนิชีวสภาวะ ซึ่งมีลักษณะเป็นไปพร้อมด้วยโทษ และให้ผลเป็นความทุกข์มีอยู่ สังวิชันติ องค์ธรรมได้แก่อกุศลจิต สิบสอง เจตสิก ยี่สิบเจ็ด อัพยากตาธรรมา ธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ชีวิต เป็นแต่สภาวะ นิสัตตนิชีวสภาวะ ซึ่งพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงแสดงโดยความเป็นกุศลอกุศล แต่ได้ทรงแสดงโดยความเป็นอย่างอื่นมีอยู่ สังวิชันติ องค์ธรรมได้แก่ วิปากจิต สามสิบหก กิริยาจิต ยี่สิบ เจตสิก สามสิบแปด รูป ยี่สิบแปด นิพพาน อาทิตย์หน้าใครท่องได้นะ เอาบทใดก็ได้มา มาโชว์หน่อยนะ อ่า หรือใครยังไม่ท่องอารัมภกถาก็นะมาท่องกัน เราจะได้มี มี มีตัวบอกตัวเองว่า เฮ้ย เดี๋ยวต้องรีบท่องละ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่ยอมท่องกันสักทีนะ โอเค อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริห หารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ พระครูอาจาริยคุณังอหังวันทามิข้าพเจ้ากราบวันทาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ กลับบ้านปลอดภัยนะคะ